ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีราชบุรี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรี โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถธรรมดา ขบวนที่สองห้าสี่ รับส่งผู้โดยสารจากสถานีหลังสวนปลายทางสถานีธนบุรีค่ะ สำหรับขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองห้าสี่เมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายอยู่รถสะพานจุฬาลงกรณ์สถานีบ้านกล้วยสถานีเจ็ดเสมียนและสถานีโพธารามเป็นสถานีต่อไปค่ะ